คืนนี้นะครับ เขาจะกินกันแบบนี้นะ นี่ครับผม นี่เลย อันนี้รอยหมูป่ารอยใหม่นะเนี่ย
มันลูกกัน ส่วนมาว่าบ้านแล้วต้อง
จนมันบุกว่าทำไมเจ้าเลย
เอาไฟมาทางนี้ ไฟมัน
เออ แจ็ค แจ็ค
แจ็ค แจ็ค แจ็ค
แจ็คมาเอาดิ
แจ็คมาเอาสิ
เนี่ยมีดเนี่ย มีดเนี่ย น้องใช้สมองหน่อยหนึ่งนะ มีสองเล่มอะนะ ขอร้องเถอะ
ตอนนี้หลักของเรานะ ตัวดูอยู่ได้เหรอ รอดมีเดียว นี่ นี่ นี่
เสียงอะไรเตะ
โอ้โห เป็นฝูงเลยนะ นกเงือก 10 กว่าตัว
โอ้ นู่น นกเงือกบินผ่านข้างบนนะ อ่ะ โอเค มา
จานมา
ดูต่อกันดีกว่า
หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาทีเลย ที่เนี่ย
แต่การที่ดูผมว่าเนี่ย แกได้ทีเดียววะ
อาจารย์ บ้านเรื่องแบบนี้ มาอยู่ หนังหลุด
อันนี้หมูกระเทียมนะครับ แล้วก็ไข่เจียวมาม่านะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นไส้กรอกชีสนะครับผม แล้วก็
รู้ป่ะ
ปลาเค็มนะครับ
ใช่ไหม ช้อน
ขาดอะไร
น้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกหาที่ไหน เป็นน้ำพริกปลาร้ากระปุกหนึ่งดู
เฮ้ย น้ำพริกของอาจารย์ ของอาจารย์ต้องเอาใหม่แล้วเนี่ย
เออ
น้ำพริกหมดแล้วอ่ะ
ของแท้คนเนี้ย
ของแท้
ใกล้หมดแล้วเนี่ย เหลือนิดเดียวเนี่ย นี่ เอาล้างไหม ล้างสักหน่อยไหม
มาทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมาทานข้าวกันนะครับ ตอนนี้ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ผมเนี่ยหิวข้าวกันมากๆ แล้วนะ
ตอนนี้นะครับผม เมนูของเราเสร็จแล้วฮะ ก็พร้อมทานนะครับผมนี่
แค่นี้เจ้าหน้าที่
ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับผม นี่เลย ฮะ ได้ป่ะเพื่อน
ได้
โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะฮะ
ไม่ใช่คนอิสลามกินเนื้อไม่ได้นะ
บ้านเราอยู่ละครนี้สามหมื่นก็
ไปเลย
มันจะเกาะปูรอบไปนี่ ว่าแล้วไปติดตัดต้อนหรอ
ซี่วินี่แล้ววิ
อะไรวะ
ปลาทอดอ่ะ
มันอ้อนแล้วจะเบี้ย
ที่หลังตู้ปลอม
มันมีแบบละครเอาไว้เลย
จ้าขอโทษวะ มันทำอะ ทำมีวะ
เนี่ยมึงนั่นแหละเจ๊
แล้วเขาชั่วโมงไหน
หมูกระเทียม หมูวุ้นเส้นด้วย
แล้วมันจะมาแกงจืดมั้ง
นั่นแหละ ที่เขาไปทำไอ้เนี่ยเด็ก ไอ้มะระ มะระต้มจืดอ่ะ
น่ะ
ที่เขายัดไส้อ่ะ
ยังมีมั่งอยู่ได้อยู่
โอ้โห เฮ้ยเต้ยอมอ่ะ
ยอม เพราะว่ากูก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ถ้าคือเหมือนกันมันมาเนี่ยเป็นยัง
เนี่ยตู้ออกป่ะ
มันมาเนี่ยที่สุดเพราะมันอร่อยจริง
ว่าไปเลยก็ดูที่ในเกมมันมากับคันใกล้
ก้อยก็มาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ในแอบกินขนมดังก๊อบแก๊บ
ผมแก๊บอะไรเปรียค่านี่
ใช่ แอบกินขนมอยู่คนเดียวอะเจ๊
ถ้ากินนี่ไม่แอบหรอก กินโชว์เลย
อันนี้ก็ได้เจ้ากับตาลิทีก็เอานมมาก่อน
ยาสีฟันนี่
ฮะ
ยาสีฟันนี่
เอานมมานี่ ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ถามมึงดมเลยนี่มายาสีฟันบ้าหรือเปล่า
นี่ตรงนี้ก่อไฟได้นะ
ก่อไฟได้
ก็ก่อดิเพื่อน
โอเค
ถ้านอนแล้วหนาวก่อเลย
นี่พระทุกมาดูแล้วก็ไปมาอู
เออ ไปปะ ไปมั้งวะ เตะ โอเค นอนแล้วเตะ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ ไป ปิดละ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว นอนเถอะ
ลมพัดเย็นสบายนะครับ ผมก็จะขอตัวนอนแล้วนะครับ จริงหรือเปล่า ดูเหมือนหายใจไม่ได้เลย แจ็ค ดูเหมือนหายใจไม่ได้
นี่ไงแจ็ค โอลี่ จ้า ดับเบิล อุบดะ มา ที่มาเลยที่เนี่ย ตัวกูจะกับดี มา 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 มา
อุดบอมีหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวมา มามีอยู่นี่ เดี๋ยว นั่นน่ะบึ้ง
อุดปลาเค็มอ๋อ อี อุด
กะละปาน ทอดดิมือ กะละปานนี่
กะเป๋าเลย
เปล่า ไม่เป็นไร ตะบึ้งเลย เฮ้ย เกินเลย
นี่ไง พี่แจ๊ด พี่แจ๊ดจ๋า กินไข่ไหมคะ
เฮ้ย จะทอดเลย ที่ทอดเลยนะ โอ้ แล้วน่ากลัวจัง น้ำมันเนี่ย แล้วก็
จานไปนี่ยังมั้ง
ได้ ถ่าย กูวางตรงไหนกูถ่ายตรงนั้น เออ มึงให้กูถ่าย กูถ่ายได้ กูถ่าย กูตัดให้มึงด้วยอ่ะ
มาบ่ นี่คอยเป็นอุกว่าอย่างไรเตี้ย
เลยได้เสริม
ยังชาเบื้องหลังเหรอ ยังไม่ถ่าย ศิลปะกลางเลย เดี๋ยวมันมีถ่ายดิถ่าย มันมีนี่มันเบื้องหลัง หน้าแปลงแม่งทุกวันเลย เช้าเย็น เช้าเย็น
ยังไม่รู้มันถ่ายแล้ว มันไม่ทัน ไม่ละก็มาถอยหลังย้อนเวลา
ကမၣ်လၢယဲလီၤ, ယထံၣ်အကၢ်ဂၤလီၤလံ, ယကဒိးဒၣ်ကၢ်လၢခံလီၤ.
ဘၣ်လၢကမၣ်
เฮ้ย อย่าขี้เกียจสิ เฮ้ย ใช้แปรงได้ป่ะ แต่ได้วัน
หมอ นี่ก็สุกไวเหมือนกันเว้ย เดี๋ยวของสุกไว
ไอ้นี่อะไร ปลาหมึก
ปลาหมึกครับ ปลาหมึกทาโกะ
เป็นคนละปลาชีวิตชีวิต
ใบ
แต่ละก็มีแต่หมอ เดี๋ยวเราขอตู้ น่าเชื่อตู้ จะน่าตื่นเลยเลยเหรอ
ได้คีบี ได้คีบี
นี่ตาเดบิ
มันได้เดบิยินนี่ละ
ยตาเดบิ
เดี๋ยวเราตื่นเข้ามาเดบิจริงๆ มันหนักเขาหมด
ทั้งหมดเดบิถ้าอู้ลือบิล่ะ เจ้าเยอะเหมือนกัน ยาเกยนอบิบายเดบิ ดอกเดบิ คือมาว่านัดเดือเดือบิเดือบิบ่
คนป่าผมต้องใจช้อน ใช่ป่ะ
ดีเหมือนกัน
พูดไปเลย
พูดปะ แต่ละทีเราคอมมันนานกัน
<laughs>
นะครับผม ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวพวกผมเนี่ยก็จะเตรียมตัวนะครับผม เดินทางนะครับผม ไปสำรวจป่าทุกคนนะ ไปดูต้นไม้ ก็น่าจะหลายร้อยปีนะครับผมนะ มันมีถ้ำอยู่ข้างในต้นไม้ เป็นโพรงถ้ำต้นไม้นะครับผม แล้วก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะขึ้นไปอีกนะครับผม พาทุกคนไปดู มันจะมีจุดที่น้ำตก แต่ไม่รู้จะมีน้ำเปล่าช่วงนี้นะครับผม เพราะฟ้ามืดก็จริงแต่ฝนเนี่ยไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะไปดู เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านของสัตว์นะทุกคน หรือว่าโพรงสัตว์นะทุกคนนะ ในหน้าผาหินนะครับผมนะ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวนั่งพักนั่งย่อยอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเตรียมตัวเดินทางกันเลยนะครับผมนะ ก็มารอรุ้นดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ มัน Amazing แน่นอนนะครับผม โอเคครับผม โอ้โห มึงเป็นคนต้องเอามาดิ
มึงไม่แค่เพื่อน โอ้โห มึงให้ไม่ได้ คุยกับผู้หญิงไม่ให้ได้อะ คุยก็ยังให้ได้ ไอ้สัส เพื่อนแม่งขอถุงอย่างเดียว จะไปใช้กับคนนู้นคนนี้ มันก็ให้ไม่ได้
โอเค คิดเอง คิดเอง คิดเองเพื่อน
เป็นไรกูปะ
คิดเอง คิดเอง ใครเป็นอะไรกับมึงอะ ดอก ก็ตามบิดเฮียเจ็บดีอะ เปล่ามา
เออ ขอบคุณมันไง
ขอบคุณดิ ขอบคุณนะ
ตาที่ปล่อยละ
เดี๋ยวพูดเราไปปะ พูดเราไป พูดเรียกจากที่ปูนอะ
จากที่ดูที่เดียว
ที่ปูนเหรอ
ถอดไปหมดเลยเนี่ย
อาจารย์เสื้อใครอยู่นะพยาที่อยู่จะว่าปะ
กูเลยเธอที่นี่ ดีดี กูเป็นคนรักธรรมชาติ ผู้ชายรักธรรมชาติ เข้าใจปะ
ใช่ เข้าใจ
กูไม่ชอบให้ใครมา รักป่า โอเค เจอแล้วกูไม่สบายใจเขา
โอเค โอเค
ผู้ชายรักธรรมชาติ
ผู้ชายรักธรรมชาติ
ผู้ชายหลงป่า
หลงทางด้วย
จะมีล็อกคอไปเลย
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี
ท่านเฮียเขาต้องวิจารณ์เลย เป็นเลยหรอครับ ไม่มี น้ำจิ้มไม่มี
เจ๊เขาดูเลย
ไม่ต้อง นี่ช่วยกู ทำแล้วทำแล้ว ทำแล้วมีความสุขกูดีใจ ไอ้ก้นไม่เป็นรูปหัวใจอะ
ที่ไหนวะ ปั๊บปั๊บ มองตรงไหนก็น่ารักอะ เข้าใจปะ อาจารย์แล้วที่นี่กล้องมั้ย ก็คือว่ามันสีตะบอ
ก็ใส่หม้อดิ หม้อหมุน มันก็ทิ้งไปดิ
หม้อที่ต้มน้ำร้อนอยู่ไหนวะ ของใครวะ
กูบอกมึงไปล้างแล้วมึงใส่ก็เป็น
ครับผม ตอนนี้ก็เก็บข้าวของกันเสร็จแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็เอาไปซ่อนแล้วนะของผมเนี่ยนะ เพื่อจะเดินทางเข้าไปนะครับผม ขึ้นไปสำรวจป่าด้านในสักหน่อยนะครับนะ ก็มาดูกันว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างไหมครับผม มาทุกคน ครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เดินเลยที่พักแล้วนะ การเดินทางของเราของนี้เนี่ยจะต้องเงียบที่สุดนะครับผม เพราะว่าเราจะได้เห็นสัตว์หรือเปล่าก็ความเงียบของเรานั่นแหละครับผมนะทุกคนนะ เพราะว่าพวกสัตว์ป่าเนี่ยจมูกหูตาไวนะครับนะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ จะเจอสัตว์หรือเปล่า เจอพวกนกเงือกเปล่านะครับผม ช่วงนี้นกเงือกงวงช้างนะ พวกตระกูลนกเงือกงวงช้างเนี่ย มันกลับมากินลูกทรายนะทุกคน ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ อย่าเสียงดัง นกเงือกเขาบอก เออ น่ะแค่การหาบัวเจ๊ ทุกคนนะ ตอนนี้เรามาเจอร่องรอยของหมูป่า ลงมากินน้ำเล่นโคลนนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะฮะ ก็เป็นรอยเก่า
รอยเก่า รอยเก่า
รอยเก่า
รอยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
ใช่
โดนน้ำพัดไปนะ
ร่องรอย มันอยู่ข้างบนหมดแจ็คหรือว่าไม่ใช่
เดี๋ยวรอกินลงเลย ไหน
รอยมันอยู่นี่ นี่รอยมันขึ้นตรงนี้
ทางนี้ใช่ปะ
นี่มันขึ้น ไป
ไม่เป็นไร
คือผมต้องแบกเสบียงคนเดียว
มันน่าจะใช่ที่ เดี๋ยวอาจารย์ก็บ้านหลังชื่อเหรอ เดี๋ยวก็บ้ากินรถเลยเนี่ย
อ๋อ นี่ไงที่แม่มึงอยากได้จะไอ้วะ สมุนไพร ผักกูดสมุนไพร
เนี่ยนะ
ที่ประคบขา
ใช่เปล่า
ใช่
แบบนี้หรือเปล่า
แบบนี้แหละ
นี่หอยขม ไม่ใช่ หอยหอม
หอยหอม
หอยหอม เปลือกหอยครับทุกคน ตัวมันไม่มีแล้ว
อันนี้มันรอยใหม่ดูแจ็ค
ใช่เลย
อันนี้รอยหมูป่ารอยใหม่นะเนี่ย
เรามาเจออีกจุดหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ที่มันมีรอยหมูป่านะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นรอยเท้านะครับผม ชัดมาก อันนี้น่าจะรอยหมานะครับ ส่วนข้างหน้าผมที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นต้นตะเคียนยักษ์นะครับ ล้มลงมานะทุกคน
ทุกต้นเลยเหรอ
ต้นนี้ก็น่าจะอายุหลักสิบปีนะครับ จนถึง 100 ปี
ครับผมก็ระหว่างเดินทางนะครับผมก็เจอพืชที่สามารถทานได้นะครับ ก็ เมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยได้แนะนำอะไรให้ทุกคนนะครับ เพราะว่ามาถึงก็เย็นแล้วแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เพลียมากนะครับผมวันนี้ก็เลยจัดเต็มเลยดีกว่านะครับผม ก็เดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็กว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางก็ ระหว่างทางเนี่ยผมก็จะแนะนำนี่นะครับผมพืชชนิดแรกเลยทุกคนนี่ เป็นพืชที่ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยอ่ะแต่ถ้า เขาเรียกว่ามันป่านะภาษากะเหรี่ยงทุกคนเห็นไหมมันสามารถกินได้นะครับผม นะนี่เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูต้นหนึ่งทุกคน นี่ต้นนี้เด้ต้นนี้ ตัดนะมาดูเนื้อในมันนะครับผม นี่ คือนี่นะครับเขาจะกินกันแบบนี้นะนี่ครับผมนี่เลย มันจะทานได้นะครับ นี่เราก็ขูดไปอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันไม่มีใกล้ที่พักมันเป็น พืชที่เขาเรียกว่ามันนะภาษากะเหรี่ยงแต่ว่ากินเป็นจิ้มผักนะจิ้มเป็นกินเป็นผักนะทุกคน คือจิ้มน้ำพริกเนี่ยประมาณนี้นะนี่ จริงๆมันไม่ได้เกาขนาดนี้แต่ผมอยากให้ดูเนื้อในแต่อันนี้มันแก่นะครับผมมันไม่ขาวจริงเนื้อมันต้องขาว ต้องขาวต้องขาว มันน่าจะแก่นี่ประมาณนี้ทุกคนนะขาวๆประมาณนี้ ครับผม ก็เป็นพืชชนิดแรกนะครับ ที่ผมจะพาทุกคนดูระหว่างทางในการเดินทาง นะครับผม แล้วก็ยังมี ต้นเต่าลางนะเต่าล้างนะครับผมต้นหนึ่ง นี่ครับต้นเต่าล้างก็ทานได้นะฮะ ก็จะกินคล้ายๆสไตล์แบบพวกมะพร้าวกินยอดอ่อนนะครับผม โอเคครับผมแล้วก็นี่คือผักกูดชนิดหนึ่งนะฮะ ที่ถ้าใครได้ดูก่อนหน้านี้คือปลาซอยเนี่ย มันไม่ใช่ชนิดนี้นะครับผมขอโทษด้วยนะฮะไม่ใช่ชนิดนี้ ไม่ใช่ ที่ปลาสร้อยเอามาใช้ เป็นสมุนไพรประคบหัวเข่านะครับผม เดี๋ยวระหว่างทางผมเจอเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เดินทางกันต่อครับผม แล้วครับผมตอนนี้เนี่ย สภาพป่าเนี่ยดิบขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ก็สังเกตนะครับผมนี่ก็คือรอยเท้าของน้องแจ็คนะครับผมนี่ ที่นำหน้าไปก่อนหน้านี้ ส่วนอาจารย์เชนกับแทนอยู่ข้างหลังผมนู่นนะฮะ นะผมจะตามแจ็คขึ้นไปนะ ก็ ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ลำธารเนี่ยพอมีปลานะปลากั้งปลาช่อนภูเขา เนี่ยพืชที่กินได้นะ เนี่ยทุกคนดูธรรมชาติสวยมากๆนะครับผม นะ นี่เลย ผมชอบนะแถวเนี้ยแต่ว่ามันไกลมากเลย นานๆจะได้มาทีหนึ่งทุกคน นี่ข้างหน้านี่ก็เป็นน้ำตก เล็กๆนะครับผม เล็กๆเลย เราก็ต้องเดินลุย น้ำตกตรงนี้ไปนะครับ นี่ครับผม รอยเท้าน้องแจ็คนะตรงนี้ทุกคน เป็นรองเท้า ไม้หอมหรือว่าสตั๊ดดอยนะบางที่เรียกนะครับ ขึ้นไป ตรงบริเวณนี้นะฮะ นี่ โอ้โห สวยมากๆ นี่นะครับผมก็มาเจอแล้วครับผม ผักกูดนะครับ ที่ ป้าสร้อยนะครับผมนี่ชนิดนี้เนี่ย ที่งวดที่แล้วป้าสร้อยเอาไว้ประคบขาในการ เดินป่าแล้วปวดหัวเข่านะทุกคนนะ นี่นะครับ เป็นผักกูดชนิดนี้นะครับผม โอ้ย
มันร้อนเหรอ
ร้อนเป็นหัวอกเลย
ไม่เห็นร้อนเลย พี่แจ็คสเปโร่นี่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ทุกคนครับดู ต้นไทรต้นนี้นะลวดลายเขาสวยมากเลยทุกคน นี่ก็จะเป็น ลักษณะเด่นของต้นไทรนะทุกคน คือต้นไทรเนี่ยไม่สามารถขึ้นเองได้นะครับมันก็จะ ต้องแบบว่า เกาะต้นไม้ยืนต้นนะครับ
ครับผม ตอนนี้นี่ดูดิ เหงื่อผมไหลซกๆเลยนะขนาด อยู่ใต้ร่มไม้นะครับผมนะ ยัง ร้อนมากเลยนะเพราะว่าเราใช้กำลังกันเดิน นะครับผมก็ ระหว่างทางที่เดินเนี่ยทุกคน ผมก็เจอ สมุนไพรชนิดหนึ่งนะ ซึ่งผมรู้ว่าหลายคนก็อาจจะทราบมาพอสมควรแล้วในการที่ผมได้อธิบายไป นะครับผมใน ก่อนหน้านี้หลายๆ EP นะครับผมนะ ก็มาดูกันว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับผม นี่เลยครับผม ลักษณะต้นของเขานะครับผม แต่ว่าต้นนี้ไม่สวยเท่าไหร่ ที่ผมเดินผ่านมาสวยกว่านี้เยอะ แต่ว่าไม่ได้อัปเดตทุกคนดูนะ นี่คือต้นค้างคาวดำเลยนะทุกคนนะ นี่ ยอดอ่อนของเขาเนี่ยสามารถนำมาจิ้มทำน้ำพริกได้นะครับผมนะ ก็คล้ายๆพวกไผ่ ไม่ คล้ายๆอะไรนะ ผักหนามนะ ใช่ทุกคน คล้ายๆผักหนามนะครับทุกคน นี่เลยครับ ก็คือสมุนไพรนะครับ บำรุงนะครับผม บำรุงนะ ไหลเวียนโลหิต อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ ซึ่งมันก็มีค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วทุกวันนี้นะครับผม นี่ทุกคนดูดิ โห ป่านะ ผมบอกเลยเห็นไหม คราวนี้ผมพาทุกคนมาดูป่าแบบในสารคดีเลยนะทุกคนนะ ผมบอกเลย นี่แหละอเมซอนนะครับผม เขาเรียก ซึ่งตอนนี้แจ็คขึ้นไปข้างบนละ ส่วนแทนอาจารย์เชนเขาอยู่ข้างหลังนะครับผม นี่คือต้นไม้ที่อันตรายนะครับผม ต้นไม้ที่อันตรายมากก็คือต้นช้างร้องนะทุกคน เขาเนี่ยจะมีไอ้เส้นๆนะทุกคน โดนผิวเข้าไปเนี่ย ผมบอกเลยแสบคันมากๆ ผมบอกเลยนะ นี่ฮะ จะมีเยอะตามริมลำธารอย่างนี้นะครับผม นี่แสบคันนะ แต่มีหลายคนบอกว่าใบช้างร้องเนี่ยสามารถกินยอดใบอ่อนได้ จิ้มน้ำพริกนะครับผม แต่ว่าต้องเอาไปเผา แต่ผมเนี่ยก็ไม่กล้าลองนะ บอกเลยกลัวนะ กลัวเดี๋ยวมันจะไปคันที่ปากนะทุกคน อันตราย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากลำธารหน่อยนะทุกคน เป็นทางเลี่ยงนะ ขึ้นมาทางนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่เลยนะฮะ ต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ดูฮะ โอ้ย นะ ก็ใกล้ถึงต้นไม้โพรงนะครับผม โพรงถ้ำนะ ที่ผมเคยมานะครับ ดิดกับพุทธนะ ใกล้ถึงละ ก็จะเป็นครั้งที่สองที่ผมมานะ ถ้าเป็นต้นไม้โพรงถ้ำ โห ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมนั่นนะ ใหญ่ๆ มองมาเห็นไกลๆเลย ใหญ่มาก บอกเลยว่าไม้โคตรใหญ่นะ นี่เรามาลุ้นกันว่ามันจะมีพวกไอ้นั่นหรือเปล่านะ พวกเม่นพวกบางอยู่ในนั่นหรือเปล่า ไม่ใช่ชบานะครับ ไม่ใช่บางนะ โห เหนื่อยครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ